เหมียวเหมียวมีพัสดุมาครับพัสดุมาแล้วมีพัสดุมาแล้วน้องน้องแมว มารับกันเลยรับเลยเลยเป็นอะไรเอ่ย มีพัสดุส่งมาถึงหลวงปู่อุกิจอธิอธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางจำนวนหนึ่งกล่องครับเดี๋ยวไปดูนะเป็นอะไรนะครับ อ๋อบุญชอบขึ้นไปเลยเหรอลูก บุญชอบขึ้นไปนั่งบนนั้นเลยเหรอโอ้ คุยดูก่อนหลวงพ่อแกะกล่องแล้วลูก คุยแกะกล่องนะ เอาลงมาก่อนครับลงมาก่อนครับลงมาก่อน เป็นอะไรเอ่ย ส่งมาจากคุณโยมกฤชพรจิระชัยธรเนาะ เป็นพัสดุอะไรเดี๋ยวแกะดูข้างในครับเดี๋ยวแกะดูข้างในลงแมวลงก่อนลูก โอ้บุญชอบไม่ลงเลย <laughs> ชอบขวางทำไม คุยเปิดกล่องแล้วลูกคุยเปิดกล่องแล้ว คุยเปิดกล่องแล้วเลยเปิดกล่องแล้ว มาแกะกล่องแล้วลูก แกะกล่องแกะกล่อง เมียวนี้ก็ลูกลงลงมาก่อนสิลูกลงมาก่อนครับ <laughs> ชอบไม่ยอมลงอ่ะ มันชอบไม่ยอมลงผมเปิดกล่องไม่ได้แล้วเร็ว ถอยถอยถอย <laughs> มาเร็วถอยหน่อยเร็ว ถอยลงก่อนเร็วลงก่อนนี่ <laughs> โอ้ลงก่อนนะ ผมเปิดลงก่อนโอ้ยเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อนผมเปิดกล่องก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูข้างในเป็นอะไรเอ้ย เปิดมาแล้วเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ยโอ้เป็นขนมขนม เป็นขนมอ่าขนมหลวงปู่อ่า <laughs> ขนมอะไรเนี่ยกรอบไปแล้วลูก กรอบไปแล้ว ขนมหลวงปู่เหรอ มีขนมน้องเหมียวด้วย หรือเปล่าดูสิ มีน้ำพริก มีน้ำพริกเป็นอาหารข้าวสารอาหารแห้ง โยมบอกว่า ไว้หลวงปู่ฉันตอนอ๋อมีไงของแมวมียา มียาสมุนไพร ยาแก้เห็บหมัดยาแก้ป่วยเจ็บป่วยเดี๋ยวหลวงปู่ลูกก็ดูก็ลูก โอ้พายุมาพอดีลูกเร็ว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  โอ้ลมแรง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 เดี๋ยว พายุเข้ามาลูก อืม เร็วเร็วเมียกองลูกเร็วเก็บไปทันละหมอนเหมียวนั่งทับอยู่ <laughs> มันชอบเข้ากล่องจองในกล่องแล้ว ชอบอยู่นั่นก่อนเนาะ อ่ามีอะไรมีขนมมีทิชชู่เปียกทิชชู่เปียกสามห่อ นี่ก็ขนมนะ ขนม นี่ผงซักฟอก ผงซักฟอก มีขนมขนมผงซักฟอกเนาะ แล้วก็นี่น้ำพริก เป็นอาหารเนาะอาหารเนาะอาหาร อันนี้เป็นอะไร นี่เป็นเวชภัณฑ์สำหรับน้องเหมียวเนาะยาแก้ไอแก้อักเสบลดไข้ แก้ตัวร้อน ยาป้ายตา ยาถ่ายพยาธิ ก็มีอยู่นี้หมดแล้วเนาะเดี๋ยวปู <laughs> เก็บไว้ตรงนี้ก่อนลูกเนาะพายุกำลังเข้าฝนกำลังจะตกพอดีเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ คุณโยมกชพร พร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตวัฏวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง บุญชอบบุญชอบเร็วๆฝนจะตกแล้วอ้ายฝนจะตกนี่ลง เชตาตกแล้วลูกฝนตกแล้วเร็ว แม่เมียฝนตกแล้วฝนตกแล้วเดี๋ยวเข้าอยู่ในร่มกันลูกนะห้ามออกข้างนอกนะ ห้ามออกข้างนอกเป็นฝนตกแล้ว กอไก่เข้าร่มกันได้แล้วกอไก่ กับก็ อนุโมทนาสาธุซึ่งคุณโยมกุจพรก็ได้ ส่งอาหารให้น้องๆเหมียว หลายๆอย่างซึ่งก่อนก่อนหน้านี้ วันนี้นะวันนี้ก่อนหน้านี้ก็ส่งมาอาหารเปียกสำหรับน้องเหมียว คุณโยมบอกว่าได้ส่ง เวชภัณฑ์ส่ง ยาวันนี้มาด้วยคนละมาคนละบริการนะอันนี้ส่งไปทางไปรษณีย์ก็ขออนุโมทนาสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง